เจมส์คอนเนอร์นายมีเบียรุติสุส
มุดท่อเหรอเจมส์
ไม่ได้แกล้งเป็นจริง
หัวล้อเมื่อกี้เป็นหรือเปล่าเราอะ
<laughs> เจมส์คอนเนอร์นายมีเบียรุติสุส
มุดท่อเหรอเจมส์
ๆพี่เอก
ครับ
พี่เอก
ผมรู้สึกว่า killer ที่ชอบ
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้ต้นเกมเลยยังไม่ทันรู้อะไรเลย
หลังจากที่พี่เบิร์ดเดินมาเอ้ยหลังจากที่เจมส์เจอพี่เบิร์ดซ้ายล่างเจมส์เดินเข้ามาในห้องกลางใช่ไหมห้องห้องที่ตกตุ่ม
ใช่ครับ
ผมเดินสวนไปคือเจมส์พยายามที่จะเดินมาเฮ้ยคนไหนคือคนลังท้ายและเจมส์จะแปรดแต่คือผมรู้ตัวผมก็เลยเดินไป stick กับเพื่อน
พี่เต้โทษนะอันนั้นฆ่าหรือขี้
<laughs> แต่ฆ่าผมเดินมาแปรดผมแต่ผมรู้เรื่องใช่ผมรู้ทันเจมส์ก็เลยหมดโอกาสนั้นใช่ไหมเจมส์
ใช่ ใช่ก็บ้าแล้วกูกรอกน้ำอยู่ใครอยู่ห้อง weapon วะห้อง weapon ตายหรือเปล่า
What?
พี่เจมส์เจอศพตรงไหน
พี่ทำแค่นี้เหรอ
เออในห้อง weapon เลยนั่นแหละตรงหน้าหน้าคอมเลยแทนนี่ก็ไม่น่าจะใช่ผมว่าก็จะเหลืออีกแค่สามคนก็คือผม
ก็คือเจมเจม
แพทแล้วก็พี่เบิร์ด
ไม่แต่หนูพี่เบิร์ดพี่แทนนี่อยู่ด้วยกัน
ไม่นะ ใช่ใช่ผมสแกนแล้ว
ที่อยู่คนเดียว
ใช่ใช่
กับศพก็คือ jamezconer และ jamezconer ฆ่าแล้วก็ report เด้
เจมพี่ฆ่าแล้ว report เหรอพี่
แทนนี่คิดดีๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ด
ไม่คือผมจะบอกว่าผมไม่คิดว่าพี่จะเป็นคนอย่างนี้
ใช่แกเป็นคนใจร้าย jamezconer
เออเออว่ะหรือกูวะ
นี่มีพิรุธขนาดนี้
กูแน่ๆเลย
นี่อยู่กับพวกหนู
ใช่
อ้าวทำไมโดนเจมอ่ะ
พี่เบิร์ดทำไมบวชผมอ่ะหรือว่าพี่เบิร์ดเป็นมา
จบแล้วครับผมผมเป็น
อะไรแต่อะไร
อะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าแล้วไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยแพทต้องเห็นแล้วไม่กอดไม่เห็น เฮ้ย เบิร์ดเป็นชัวร์เลยผมว่า ผมก็เลยโดนซวบ แต่คนเยอะ ผมว่าน่าเป็น killer น้องเว้ยเกมนี้เอาจริงนะ เอ้ยน้องแพทโดนแล้ว น้องแพทโดนซวบ อ๋อไม่ใช่แพทหรอกกูเนี่ยแหละ ผมโดนฆ่าแน่เลย ว่าละ รู้ตัวเลย
โอ้โห เต็มเต็ม
ผู้ใด
สามเลยเหรอ
เอฟโดนทืบกูก็โดนทืบ ชิบหายแล้ว
ตอนนี้คือผิดเหรอพี่
หนูอยากตายมากช็อตเมื่อกี้หนูอยากตายมากพี่
ใช่ไหม ใช่ไหมช็อตมันอย่างเงี้ย โอ้
ไม่หรอมันเกิดอะไรขึ้นหรอพี่
มันอย่าง
ว่าอยากตายพี่ออฟก็เป็น
เงี้ย
พี่ต่อหน้าไอ้เต้
บุ๋ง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 อะ
บุ๋ง
งานงอกทีนี้แหละ งานงอกแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ยังยัง โอ้จะฆ่าแล้ว มาทำหอกอะไรเนี่ย
พี่ทันนี่ตายอีกแล้วเหรอ
เอฟมาทำอะไรหลังหินมะ
มันแน่นอนว่าตายคนเดียวเพราะเพราะ killer อีกคนไม่กล้าฆ่าครับผมพูดได้แค่นี้แล้ว killer อีกคนเดินกับผมด้วยเมื่อกี้
ใครเดินกายเหรอพี่เอกนะ
ครับพูดไปเลย
นั่นก็คือ
พี่เอกไง
จะเอาสงสัยอย่างนี้มาไม่ได้กาย
ผมไม่ได้
หลักฐาน
ผมมีหลักฐานไง
มันไม่มีหลักฐาน
แต่ผมมีหลักฐาน
แล้วพี่เกา
ผมสงสัยเอฟ เอฟมันไปทำอะไรหลังหินแบบตั้งนาน
แล้วแล้วมึงไปทำอะไรหลังหิน
คือตอนแรก
หลังหินนั่นมันคือบ้านกูเอฟมันจะพยายามใส่ความกู
มันจะไปยกเขาบ้านมึงเว้ย
อ่าโหวตโหวตอะไรนะ
ใครอ่ะ
โอเคแป๊บนึงนะผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า
คือกูชื่อขาวแน่นอนและคนที่สงสัยกูอ่ะมันต้องเป็นหนึ่งในคนร้าย
ไม่ไม่ไม่พี่
พี่แอดออฟ
พี่ออฟแน่ๆชัวร์
ผมสงสัยพี่ออฟพี่นัวไฟผมทำไมครับ
เฮ้ยผม
ไม่เองนั่นแหละ
จริง
เองนั่นแหละ
ไม่
เปิดไฟ
ไม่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 ผมผมผมต้องเมคว่าผมปกติผมไม่ได้
เยอะมากคือใครนัวไม่รู้แต่
เองอยู่คนเดียวแล้วเต้หน้าแผงไฟใช่
ต้อง
โอเค
ผมต้องออกมา
ยี่สิบวิละกายว่ามา
ผมขอพูดว่าเมื่อกี้พี่เอกทำ quest ตรงเสาตรงเสาขวาใช่ไหมแต่พี่เอกอ่ะเดินเข้าไปในห้องแล้วพี่เอกเลือกที่จะเดินทะลุไปเลยทั้งที่จริงๆ quest ต่อเนื่องของมันคือการเปิด node ที่คลิกแค่ทีเดียวแล้ว task ก็จะขึ้น
แต่เดี๋ยวก่อน
ถ้าพี่เอกถ้าพี่เอกเป็นคนอ่ะพี่เอกจะพยายามทำทุกอย่างให้ผมเห็นว่าพี่เป็นคนบริสุทธิ์จริงๆ
แต่แต่อย่างน้อยพี่เอกก็ไม่ได้ฆ่าศพแรกอ่ะก็ก็อย่าพึ่งมาล่ะ
ศพแรก
อันนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าถึงเวลาของพี่เบิร์ดครับผม
ด้วยพี่
ใครใครอยู่ในห้องไฟบ้างวะเนี่ยจำได้
ผมแพทผมแพท
ผมด้วย
ผมแพท
แล้วก็พี่
แอดออฟอยู่ข้างหน้า
ใช่ผมแพทแล้วก็พี่ออฟ
เออแล้วก็พี่เบิร์ดด้วยอยู่ข้างหน้าสามคน
เออเออนั่นแหละ
ไอเต้เนี่ยหน้าแผงไอเต้อยู่หลังก้อนหินจะมาถามหน้าแผงไฟทำไมน่าสงสัยนะ
ผมไม่ได้
แล้วแล้ว
พี่เบิร์ดเป็นคนถาม
แล้วพี่เอสโหวตผมเรื่องอะไร
วะ
ไอเจมถามไง
ผม
ไม่ใช่แม่ง
ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลย
เจ็บใจนะ
ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลย เฮ้ยน่าฆ่ากายมากเลยเมื่อกี้
พี่เอกก็เลยฆ่าซะเลย
เออ
ไม่ไม่พี่อยู่กับแอด
ผมเห็นกายเดินเข้าขวาบนไปเมื่อกี้
พี่พี่ผมเจอศพกายเหมือนกันแต่ว่าผมเดินหา killer อยู่
ขอช่างไฟให้แอดออฟ
อ่า
มาเลย
อยู่ตรงไหนครับศพ
นายเอกครับ มันอยู่ตรงที่เราอยู่กันเมื่อกี้ถูกไหมครับ ที่เราอยู่กันสองคน
ไม่รู้ผมไม่เห็นครับ
เฮ้ยไม่รู้จริง
ขวาบนถูกไหมที่ที่อยู่กัน
เป็นแล้ว
เดี๋ยวก่อนฟังให้ผมให้ผมแบบวิเคราะห์ก่อน
พี่ออฟ
พี่ตกใจ
อันนี้หลักฐานมาตัวพี่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าใส่นัวเนี่ยสวนนะเว้ยเออ
เขาสวนพี่
ผมบอกให้เมื่อกี้รอบเมื่อกี้มันมีคนใส่นัวมั่วๆอยู่คนหนึ่งคือพี่เขียวแก่มาโหวตผมเฉยเลย
เอางี้เอางี้เจมเจมเจมในในเมื่อพูดถึงชื่อสีพี่แล้วเราก็เองอยู่หลังหลังก้อนหินกับเบลนี่ใช่ไหมเองจะมาสงสัยอะไรห้องไฟ ทั้งทั้งที่ศพของแทนนี่อยู่ห้องแอดมินใช่ไหม
ไม่ไม่แล้วแล้วพี่เอาเอา
เองอยู่แล้ว
เอาพี่ดีกว่าพี่สงสัยแล้ว
พี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่เบิร์ด
ใครสักคนนึงอ่ะ
พี่ไม่ใช่ผม
ใครผมตามพี่
ฉันไม่มีข้อมูลเลยเลยตอนนี้
เชื่อพี่แอดออฟ
เห็นล่าสุดคือเอกแอดออฟ
ใช่แล้ว
พี่ก็บ่น
แล้วทำไม
ทำไมเป็นพี่เอกอ่ะ
กูถามจริงเหอะที่แอดออฟพูดมันไม่เคลียร์หรอครับ
เอกใครโหวตพี่
ไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้
ชัดเลย
มึงกับแพท
หวยคู่นี้
มากเลยโดนออกอีกแล้วเหรอ
ผม
ผมถามพี่จริงๆเถอะนะ
ว่าไง
ว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนไปวะ
เปลี่ยน กูบอกกูบอกตรงนี้เลยกูไม่ได้มีหลักการอะไรเลยกูแรนดอม
บอกแล้วไอ้เจมาสงสัยห้องไฟอะไรเองอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
แล้วผมไม่ได้เป็นคนนัว
ไม่แล้วคือพี่เจมส์มุดท่อมาฆ่าผมเหรอผมเดี๋ยวนะพี่
พี่ฆ่าแทนเหรอพี่ไม่ได้ฆ่าแทนไม่เหรอ
ฆ่าผมแบบโอ้โหคนแรกเลย
เมื่อกี้พี่ออฟจับ killer ได้คนหนึ่งคือใครนะพี่
คือเอฟไงผมบอกแล้วสวนไปแล้ว
เออ
เพื่อนทำไมผมไม่โหวตใส่เอกหมดเลย
เวลามาใหม่ครับ
กูเฉยขนาดไม่มีน้ำหนักกันเนี่ย
จุ่มไม้เลย
ชื่อชื่อแรกที่แอดออฟพูดมานี่คือกูโดนสามโหวตเลย
ล่างหน้าโหลด
ต้องเติมเพิ่ม
โอ้โห
แต่
โอ้โห แทนนี่เอาจริงๆนะแทนนี่มันเป็นในต้นเกมบ่อยมากเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ฆ่าแทนนี่แล้วกันนะ เปรตเข้าให้
โอ้ my god คือจะบอกว่าเพิ่งเพิ่งกด
ใช่ไหม
ตายสองคนใช่
อ่า
คือ
ไทม์ไลน์
พี่เบิร์ตตายนานมาก
ผมอยู่กับแพทตลอดอ่าเราไปยิงไอห้อง weapon ด้วยกัน แล้วเราเข้ามาในห้องชีพจรแล้วเราเจอพี่มิสเตอร์ฮีโฟเนี่ย
ถูกต้องครับพี่ดูอยู่แล้วพี่ก็เรียกเลยเรียกดูเลยว่าพี่เบิร์ตตายอยู่
ใช่พี่เอานิ้วชี้ไปเว้ยพี่เบิร์ตตายนะผมก็ดูเสร็จผมก็พี่เบิร์ตตายแล้วผมก็เฮ้ยทำไงกันดีทำไงกันดีผมก็เดินเลิกลักกันอยู่สองคนแล้วนี่ไฟดับลงผมจะไปทุบตุ่มเพราะว่ามันต้องมีคนตายแน่ๆผมก็ไปดูอ่าชีพจรอีกทีหนึ่งและ real time มากแพทจากเขียวๆอยู่เป็นสีแดงเลยจัง
เต้กำลังจะสงสัยพี่เหรอแต่พี่พอพี่พอพี่ชี้ให้เต้ดูเสร็จปุ๊บไฟมันดับพี่รีบเดินออกซ้ายเลยเดินไปหาเลยว่าศพพี่เบิร์ดอยู่ไหนอันนี้พี่ออกไปแล้วนะนี่พี่พูดเรื่องจริง
ผมสงสัยพี่เอสมากเลยทำไมทำไมพี่เอสอยู่ห้องแอดมินตลอดเลย
ไม่ได้อยู่ตลอดนะวนไปวนมา
ผมเห็นพี่แบบ
เหรอพี่เอส
ยังกับเล่นไอ้แทงสนุกอยู่อะ
พี่เดินไปแล้วจริงๆเต้เต้พี่พูดจริงพี่พูดจริง
เต้เต้มั่นใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวเต้
พี่ก้มพี่ก้มตัวนอนอยู่บนโต๊ะ
ช่องพูดไหม
เต้กี่เปอร์เซ็นต์เต้
กายไม่สืบเลย
ไม่คือผมผมกำลังจะบอกว่าผมเดินไปกับแทนนี่แล้วเจอศพแพทอยู่ตรง
เต้เหรอเออว่ะ
ทางซ้ายเลยซึ่งถ้าตามที่พี่เอกบอกพี่เอกเดินออกซ้ายแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่เอสก็พี่เจบอกว่าพี่เอสอยู่ห้องแอดมินตลอดเวลาถูกป่ะดังนั้นก็มีโอกาสเป็นพี่เอกหรือไม่ก็พี่เอส
ไม่ใช่กูแน่นอนกูออกไปแล้วจริงๆ
พี่เอกออก
ไอเอกไอเอกไอเอกไอมีโมนากี่ดาว
ไอการที่อยู่
ใครใครใครภูพี่เอกได้บ้างว่าไปซ่อมไฟจริง
มีคนดูกล้องอ่ะมีคนดูกล้อง
ใครดูกล้อง
รอบรอบสองผมเป็นคนซ่อมไฟ
ผมดูกล้องแต่
แต่เหมือนผมก็เลยโดนพี่เอสมาแปรดเมื่อกี้
ผมหมอโมนาหกดาวครับ
หกดาวโหวตครับเยอะกว่าผม
ไม่เกี่ยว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 
เต้เต้โหวตเต้โหวตเออถูกต้อง
F F F
ถูกต้องเลย
ผมเปล่าผมเปล่าพี่
เต้สุดยอดมาก
แต่ดีไม่ได้หกดาวไม่หรอ
ไม่หกนี่เลยดาวเยอะ
นี่เลยโมนา
ผมไม่มีสักดาวเลยพี่
ขออนุญาตนับคนนะครับ
เอ๊เดี๋ยวนะ F อยู่ขวาบนแต่ F ก็มาอยู่ห้องกล้องกับเราด้วย
ใช่ไหมเจมส์ใช่ไหม
แน่ อยู่ที่ไหนกันแน่
เอาเอาเอาตรง
เอาเอาเลือกสักที่ดีกว่าอยากอยู่ตรงไหน
จะห้องไฟหรือจะห้องขวา
I am around the world
โอ้โห
เรา the world
Fastest Man Alive นี่เองเราเนี่ย
เมื่อกี้
ชัวร์
ไฟผมก็ซ่อมท่อก็มุด คนก็ฆ่า
ทำทุกอย่างเลย
เอฟฆ่าแพทหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฆ่าแพท
แล้วใครฆ่า
ใช่พี่
แต่นี่ไงทำเป็นเรือ
แทนนี่ตาหน้าโดนแน่
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมเชื่อง่ายนั้นน่ะ
กูไม่ค่อยชอบฮีโร่ The Flash เท่าไหร่ชอบตัวอื่นมากกว่า
เย่แล้ว
เย่
อ้าว
เฮ้ยมีคนอยู่ห้องห้อง weapon เอาสักหน่อยดิใครวะ
โอเคทุกคน
ครับพี่
แทนนี่เมื่อกี้เราปล่อยให้ฝั่งซ้ายเป็นของสองคนนั้น
ใช่ไหมของพี่กับเต้แต่อยู่ดีเต้ก็ตายเฉย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
มันจะต้องมีคนโดดหลุมมาฆ่าเต้แบบเนียนๆชัวร์แน่ๆใช่ไหมกาย
ก็คือคนที่มีดีลุกหกดาวนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งไม่ใช่ผมโอเค
ใช่ครับเอ่อ
แทน
อ่าผมเชื่อพี่ผมเชื่อผมเชื่อ
ขอให้หวยออกที่พี่ออฟ
นั่นแหละ
เอ่อโหวตโหวตพี่เจมส์โหวตพี่เจมส์
เดี๋ยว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 
มันไม่มีอย่างอื่นแล้วพี่
ไว้เต้ตาย
ผมก็ได้
ตอนตอนเดินตามพี่ออกมาเมื่อกี้
อยู่ดีๆพี่เต้ก็กุมหน้าอก
ใช่อยู่ดีก็ซวบไปเฉยเลย
แต่ว่าเป็นการฆ่าจากระยะไกลดิ
ใช่น่าจะใช่แหละ
ที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องเป็นคนที่อยู่สามัคคีเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันเข้าอีกแล้ววะ
ต้องเป็นคนที่ชื่อยาวที่สุดเท่านั้น
เฮ้ย jamezconer เหรอ
ต้องมีพิมพ์ใหญ่เยอะๆในชื่อจริง
ๆตัวแท้เดี๋ยวนี่คือทุกคนโหวตผมหมดเลยเหรอ
พี่ออฟ เหลือแต่พี่นั่นแหละ คือเขา เขาอยู่กันหมดพี่ออฟ
พี่ล่าสุดกำลังทำ quest อยู่ด้านซ้ายอย่างขมักเขม้นและตั้งใจ เพื่ออยากได้ชนะ
ไม่เจอพี่ผมไม่เจอ
ผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่ปกติพี่อยู่ไอ้ไอ้ห้องไวไวไวเท่าตลอดไม่เหรอ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยว คือไฟ ไฟดับเมื่อกี้พี่เป็นคนซ่อมคนแรกคนเดียวด้วย
พี่พี่นั่นผมนั่นผมนั่นผมผมซ่อม
ที่ซื้อซื้อได้บ่อยด้วยเรื่องการซื้อไฟเนี่ยซื้อใจ
ผม
ได้
ผมฮาราคิรีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
อ้าว ไม่ก็เห็นพี่บอกว่าเขามีดีลูกหกดาวไงพี่
ว่าแล้ว นั่นไง
ไม่ผมโหวตตั้งแต่แรกพี่
แทนไปด้วยเดี๋ยวก่อนไปไหน แทนเดี๋ยวก่อน ไปไหน เดี๋ยวก่อนรอด้วยใจเย็น จะโดดท่อซะหน่อย
เดียววิ่ง
อะไรของแทนนี่
ไม่คือคือคือผมจะบอกว่าไอไอไอตอนที่พี่กายบอกว่าเนี่ยเออแทนนี่คิดเหมือนกัน
อะไรวะกูรอดได้ไงวะเนี่ย
ผมอ๋อโอเคได้ผมเชื่อพี่
อันนี้อันนี้คือ
แก้ข่าวก่อน
มึงต้องอิจฉาแล้วแหละมึงอิจฉาใน
ไม่ใช่พี่
เอออิจฉาเขานั่นแหละ